ป๊าดคือได้เสียงามแท้
นั่นละบ่นี่
โอ้โห
ฮะ เอาไป
พือออกด้วยใหญ่
สวยมากเลย
พือพือพือ พือพือออก
มาใหม่นะคะอันนี้
นี่ อ่าเสียอีหลามาใหม่ค่ะพี่น้องรุ่นหยังก่อแม่
อืมเสียอะไรเดิม
ฮะ
แม่ยังว่าหยังก็ว่าหันอีหยังนี่นี่ก่อ
ไอ้มันเป็นสีสีหยังก่อเขาเอิ้นฟ้าทิฟฟานี่
ฟ้ากิฟฟานี่พูนเร็ว
ฟ้ากิฟฟานี
เขียวทิฟฟานี่นี่ล่ะ
กิฟฟานี
พอนนท์
กิฟฟานีก็ได้เป็นกิฟฟานีแล้ว
สีฟ้าน้ำทะเล
ทิฟฟานี่
สีฟ้ากิฟฟานี่
ว่าคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยว
เห็นได้กินอีกแล้วพี่น้อง
ข้างเฮ็ดหยังวะคิดว่า
คลิปได้จ้ะว่างหันนี่บ่
นี่เอาเดี๋ยวเบิ่งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งภาพนี่เดี๋ยวคิดยังคิดยังออก
ไอเอกมาไป โอ้คิดบ่ออกแล้วคันเฮาบ่ได้ฟังความเว้า
โอ้ยสู
เว้าไปทั่วเนาะ
พากันหุ่ม พากันหุ่มเบิ่งหยังนี่ติ
เบิ่งกูจะลองฟัง
เออเป็นฟีลหุ่มติ
พากันไปซื้อของกูสั่งแล้วได้แต่ว่าข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวเด้อมาหอนเขาโทรมาหาว่า
แม่นแม่น
แม่หน่อยตื่นแล้วพี่น้อง
เอาข้าวเจ้ามากูไล่กะอยู่เกีย
อีแม่ได้นอนหน่อยหนึ่ง
กูก็สั่งแบบว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียว มีหอดสองคนเอาข้าวเจ้ามา
เอามารถเขาเจ้า
เอาไปเปลี่ยนแล้วข้าวเจ้ามันยังบักหลาย
เสื้อมีสีฟ้ากับสีม่วงนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อแม่น้อยพ่อเอกได้เลยจ้า
ติดต่อเพจรัตนาพรแบนเลยแล้วก็
สามร้อยห้าสิบ เพจรัตนาพรแบรนด์
พี่เต้ย งั้นจ้ะ เต้ยแล้วก็เขามาในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ได้
อ๋อ ในเพจพ่อแม่อุ้งอิงก็ได้ค่ะพี่น้อง ได้หมดนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ สีฟ้ากับสีม่วง สีม่วงแม่จินมีแล้วแม่จินสิเอาสีฟ้า
มันมีอันนั้นโควีอยู่ในนั้นอีกลังหนึ่งโควีแบบ
เอามีอีกแบบบ่จ๊ะ
แบบเก่าว่า มันว่าทันได้เบิดรุ่น
อ๋อ อันแบบเก่าคอวีก็ยังยัง อันนี้แหละสวยเพราะว่ารูปอีหลาสามรูปเลย
สวยมาก
เห็นบ่
อืมสวย
สามรูปพู้นน่ะ
ตามรูป
ครับ
สวย
สาวส่ำน้อยพลอยฮัก
โอ้เพลงใหม่พร้อมเพลงเพลงใหม่แล้วนำ
ออดอ้อนความรักหลายหลาย
เพลงใหม่ด้วย
หัวใจตลอด
น้ำด้วยเหรอ แล้วมันมีซันเหล่าอยู่
สวย
คนน่ะ
ในบ้าน
เอ้ยรถแม่ค้ากำลังไปอยู่
ซันเหล่า พ่อใหญ่อันนั้นมาบ่พ่อใหญ่เซียน
มื้อแลงมีหมอลำ
โบไปเลยมาเหรอ
มื้อแลงมีหมอลำอยู่โรงเรียนบ้านหนองคู หม้อง หม้องสาวน้อยไปเล่นค่ะพี่น้อง คณะอาละตั่วนี่ สายเหล้าบันเทิงศิลป์ บันเทิงศิลป์
ลาสมา
จักหน่อยอาละสิบ่โผล่โผล่มานี่บ่น้อนี่น้อ
อ้าวเขาหนูแล้วนั่นโอ้เต็มอุ้มบ่
ไปเกี่ยวข้าวบ่
อีกว่าจะอยู่ให้นอนวันนี้
ว่าจะเอาอยู่อยู่บ้านจ้านครับจะเอาไว้ตอนนี้
เอามาเฮ็ดหยัง
แล้วมากวดขึ้นดิ
โอ๊ย
ยามเที่ยงก่อนยามเช้าบ่ทันอยาก ไปสายเลย
ไอ้เอกเลาอยู่ไสนี่พี่น้องสีม่วง สีฟ้า เนื้อผ้าดีค่ะพี่น้อง ไอเอก ไอเอกเดต้น เอาเราเมื่อหรือเราไปนอนหรือเราไปไส
มันได้คลิปหลายแล้วก็มึง
โอ้หนูว่าสิมานำหาปลาเข็มปลาเข็งนำเลาอยู่ไหม
คลิปมันปังจังยัง คลิปคนเบิ่งจังยัง
ว่าสิมานำหาปลาเข็งนำไอเอกอยู่
อะไรปลาเข็งหยัง
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งไง
อืม
คลิปเอกท่วงมื้อเช้าน่ะ
แม่นเลาเห็น
นั่งกินข้าวกับหยังมาเลย
อืมเลาเห็นปลาเข็งอยู่ไสซั้นเดะ สิมาถามเลา
กับ กับกับกับน้ำคนกินข้าวหั่นล่ะกินมา ปลาเข็งไง
หนูก็เหลียวหาอยู่ปลาเข็งอยู่ไสปลาเข็งใหญ่
คือบ่ง่วงนอนสูบ่
แฮ่งรู้ว่าอั่นบ่มีงานแฮ่งบ่ง่วงจักเที่ย อันมื้อใดมีงานนั่นบ่อยากตื่น โอ้ เรียงกันลองซองแล้วพี่น้อง เราก็จะพักผ่อนอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่อีกไหม วันที่หนึ่งมกราคม ปีใหม่สิฮอดนี่ค่ะพี่น้อง สองห้าหกแปด นะคะ อีหล่าขึ้นบ้านใหม่เด้อค่ะพี่น้อง นี่จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ วันที่หนึ่งมกราคม ปีใหม่เลยค่ะพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีนำอีหล่าเด้อจ้า หนูคิดว่ามื้อนั้นคนคือสิหลายแรง เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็อยากมาแสดงความยินดีกับน้องนะคะ เพราะว่ากว่าสิมีซุมื้อนี้ได้ กว่าสิประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ กว่าสิผ่านดราม่า กว่าสิผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอิหยังหลายหลายอย่างที่มันบั่นทอนจิตใจน้อง กว่าน้องสิผ่านมาได้ก็ถือว่าเติบหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่เก่งและเข้มแข็งมากๆนะคะ จิตใจเพิ่นเข้มแข็งแรง สมกับหัวใจเพชรอยู่ สมกับพ่อโจปั้นเพิ่นขึ้นให้เป็นเพชรเม็ดงาม เราก็ต้องมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องนะคะ ที่น้องประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ ประสบผลสำเร็จหลายหลายอย่างนะคะ จั่งแม่จินนี่ก็ดีใจนำนะคะ แบบโหมันคือความฝันเลยนะบ้านอะ มันคือความฝันของเราเลยนะ ฝันตั้งแต่น้อยน้อยว่าเราอยากมีบ้านหลังใหญ่หลังโตนะคะ เราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะทำได้จริงๆนะคะ แต่ว่าพ่อต้นกับแม่จินก็เฮ็ดได้แล้วล่ะค่ะ หลังก็บ่ได้ใหญ่ปานใดแต่ว่ามันก็ภูมิใจค่ะพี่น้อง มันภูมิใจแล้วมันก็คือความฝันแล้วมันก็คือน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ ที่เราหามา ก็คือจั่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คือน้ำพักน้ำแรงเลยค่ะ น้ำพักน้ำแรงนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะ บ้านหลังนี้ ก็ด้วยแรงศรัทธา แรงกำลังแรงใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้อีหล่าตลอดมานะคะ ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีเท่าซุมื้อนี้นะคะ แม่จินก็คือกัน ถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งแม่จินก็คือสิบ่มีเท่าซุมื้อนี้นะคะ อยากได้หยังก็ได้เบิดซุอย่างนะคะ ว่าแต่เราว่าอยากได้หยังเราก็หมั่นหาเอาพี่น้อง เพราะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งพามีงานอยู่แล้ว มีงานทุกวัน เงินเข้าทุกวันนะคะ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันกับจินคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ